สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Beauty Insight by The Med Clinic นะคะ ครั้งนี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงอยู่กับคุณหมอแอมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามีคำถามมาถามคุณหมอแอมเกี่ยวกับเรื่องเลเซอร์ค่ะ
ครับ
เริ่มคำถามแรกนะคะ ถามว่า
โอเคครับอ่าจริงๆอาจจะค่อนข้างกว้างนิดนึงเพราะว่าเลเซอร์ก็มีหลายประเภทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจำเพาะเจาะจงเป็นว่าเป็นเลเซอร์ทางผิวหนังเนี่ยก็อ่าสามารถอ่าใช้รักษาภาวะความผิดปกติต่างๆของผิวหนังได้ขึ้นกับว่าเลเซอร์นั้นเนี่ยเป็นเลเซอร์ชนิดไหนนะครับอาจจะใช้แก้ปัญหาผิวในแต่ละเรื่องอย่างเช่นก็จะมีเลเซอร์ที่ใช้รักษาเส้นเลือดรักษารอยแดงอ่าก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งเลเซอร์ที่ใช้รักษาเรื่องเม็ดสี เมลานินฝ้ากระจุดด่างดำก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับเลเซอร์ที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดริ้วรอยหรือว่าปรับเรื่อง texture ความเรียบของผิวหลุมสิวต่างๆก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม
มาถึงคำถามที่สองนะคะ จะถามว่า
ได้ครับได้ครับก็ขึ้นกับว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาผิวหนังอ่าเป็นปัญหาอะไรแล้วก็มีปัญหาที่บริเวณไหนนะครับจริงๆผิวที่อ่าส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากผิวที่หน้าเท่าไหร่ก็สามารถใช้เลเซอร์รักษาภาวะความผิดปกติของผิวหนังได้ที่อ่าผิวส่วนอื่นของร่างกายได้เช่นกันอย่างเช่นในกรณีบางคนอาจจะมีรอยสิวที่หลังอ่ามีสิวตามลำตัวก็อาจจะใช้เลเซอร์หรือว่าใช้เครื่องมือทางการแพทย์ที่รักษาสิวและรอยสิวที่ลำตัวได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ต่อด้วยคำถามที่สามนะคะ ที่จะถามว่า
อืมครับอ่าอาจจะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนักนะครับโอเคเลเซอร์บางชนิดเนี่ยอาจจะทำให้ผิวบางลงเล็กน้อยชั่วคราวไม่กี่วันหลังทำแต่ระยะยาวเนี่ยร่างกายก็จะมีการสร้างผิวใหม่ขึ้นมาซ่อมแซมส่วนที่บางลงนะครับระยะยาวเนี่ยผิวจะแข็งแรงขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ก็ได้ตอบได้คุณหมอก็ได้ตอบคำถามมาครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอแอมมาณที่นี้นะคะ ส่วนท่านใดที่มีคำถามนะคะ สามารถฝากคำถามกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะเมดคลินิก นะคะ สำหรับวันนี้ Beauty Insight by The Med Clinic สัปดาห์ที่สองต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ